คณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องนะครับ งานนี้เป็นงานประเพณี มีการรื่นเริงมีแคนมีหมอลำมีแคนมาบนเทิงตามประเพณีวัฒนธรรมพื้นภาคอีสาน จะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่แต่งงาน ก็ดีนะเป็นงานบุญไอ้ปล่อยเข้าสังก็ดีเป็นงานทำบุญแจกข้าวก็ดีมีการรื่นเริงสนุกสนานกันอย่าง เฉียบขาด
อือฮึ
ที่คนมาชมมาดูก็อยู่ไม่ได้อดฟ้อนกันทั้ง
อ่า
ทั้งหมู่บ้านเลย
อ่าโอเค
เพราะว่าผมต้องจัดให้มันเข้าบรรยากาศครับในงานที่ก็มีหมอแคนมีหมอลำด้วย
โอเค อ่าอ่า
แล้วก็มีเสียงเพลงเสียงกลองมีคณะ
นะวิถีอีสาน
ฟ้อนลำฟ้อนกันสนุกสนานกันจน ให้มันรื่นเริงต่อไปนะครับเพราะว่าในงานนี้เราก็หาความสนุกสำราญกันอย่าง เข้มข้นทีเดียวขอขอบคุณครับ
ครับผมวิถีอีสานและดนตรีอีสานส่วนหนึ่งนะการแลกเปลี่ยนดนตรีวิถีวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่เรียกว่าทางแม่สายนะผมก็ได้เอาเรียกว่าดนตรีวิถีอีสานมาร่วมแจมด้วยนะ ครับผมนะก็การแลกเปลี่ยนดนตรีวัฒนธรรมของทางพื้นบ้านของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์นะผมก็ ไม่ค่อยจะได้เจอกันนักนะตอนนี้ กลุ่มชาวไตนะครับก็มาสีตยอในซุ้มของกลุ่มชาวลาวนะเพราะว่าจะได้ ครับผมนะวิถีอีสานนะผม อีสานอินดี้นะ อ่าก็เรียกว่ามีกลุ่มของชาวไตนะคือมาแลกเปลี่ยนวิถีวัฒนธรรมซึ่งกันและกันผม ครับผมวิถีชีวิตของอีสานก็ม่วนซื่นฮวนแซวอ่าม่วนซื่นฮวนแซวหลายเด้อนะ ครับผมนี่ก็คือหนึ่งในอ่าเรียกว่าวิถีวัฒนธรรมของงานมหา มหัศจรรย์สิบชาติพันธุ์แม่สายนะ อ่ามีกลุ่มชาวไทยมาร่วมแจมสีสีตะยอฮอนด้วยนะครับผม ครั้งแรกนะ อ่าที่เป็นการร่วมแจมอ่าแจมด้วยกันนะผมครั้งแรกจริงๆด้วย ครับผมก็นี่คือหนึ่งในวิถีวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่เรียกว่ามาร่วมแจมในงานนะผม จากสปป.ลาวนะขอบคุณครับผม